พี่แก้ว อินดี้เห็นเงียบๆไปไม่ได้หายไปไหนนะคะพ่อกำนันแก้วก็ยังคงทำงานออกตรวจชุมชน มีแวะเขย่าต้นมะม่วงด้วย พี่ๆต้องมาตามพากำนันแก้วกลับคูกันช้าง ขอขอบคุณพี่ๆจิตอาสาหน้างานที่ยังคงติดตามตลอด และขอบคุณการอัปเดตจากกลุ่ม Save คน Save ช้างด้วยค่ะ
ออกมาลูกออกมาออกมาออกมามันไม่มีหรอกลูก มันไม่มีลูกแล้วแก้วเอ้ย มันไม่มีแม่บอกว่าไม่มีไม่ต้องเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนปิงปองนะเนี่ยบอกดื้อน่ะ ออกมา เร็วเร็วเร็วถอยออกมาถอยออกมา เอาไหมเนี่ยโทรหาเขาไหมเนี่ย โทรไหม โทรไหม ถอยออกถอยออกเลยเหยียบท่อแม่หมดละมั้ง ถอยออกมาไม่มี ไม้อยู่ไหนจะไม้ตีจะนะบอกดื้อเนี่ยฮะ ถอย ถอยออกมาเลย หมุนดีๆหมุนดีๆถอยก็ได้ถอยก็ได้ถอยออกมาถอยออกมาลูกถอยออกมา เร็วเร็ว มาลูกมาถอยออกมา มันมีลวดนะลูกตรงนั้นนะมีลวดนะถอยออกมาเร็วๆ ฮะ ก็เมื่อเช้านี่ตีสี่มาเนี่ยเนี่ยมานี่มา เอาละรู้ละไม่มีไฟละไปละ ถอดไฟออกแล้วไง นาน ไปไปไปลูกไปออกไปเร็วๆออกไป ไปไปมุ่งหน้าไปแล้วมุ่งหน้าออกแล้ว โอ้ยเลาะกินยา ไม่ยอมเข่าเทื่อละมันก็ได้